สวัสดีจ้านี่คือช่องนิภาพร จันทเกตุนะมื้อนี้ แม่กุ้งพามาดูเนาะแม่พันธุ์สาย75ของฟาร์มเรา มื้อนี้กะวันที่20 27 28เนาะ เพิ่นกะ จะได้4เดือน4เดือน4เดือนจะครึ่งเนาะถ้าเกิด สิ้นเดือนนี้ถึงสิ้นเดือนนี้ก็จะเป็นอายุ4เดือนครึ่งอ่ะ น้ำหนักโดยเฉลี่ยก็100บวกอ่ะ100บวกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะประมาณ110เบิ่งโดยสายตาก็110เนาะ110บวกอ่ะ เบิ่งจังใดก็ดูจากนี่เนาะยืนเบิ่งอิฐ4บล็อกอ่ะ4บล็อก เห็นอยู่บ่นะเปรียบเทียบใส่อิฐเนาะ อิฐ3บล็อกครึ่งจะ4บล็อกแล้วเนาะเบิ่งเห็นบ่นี่เบิ่งสิ เห็นไหมนี่เนาะ นี่อิฐ4บล็อก ความสูงของเพิ่น น้ำหนักก็110บวกแหละโดยประมาณเนาะโดยประมาณการมื้อนี้มา แม่กุ้งจะมาเฮ็ดหยังแม่กุ้งจะมาถ่ายพยาธิเนาะแม่กุ้งจะมาถ่ายพยาธิให้เพิ่น ถ่ายพยาธิก็คือ แม่พันธุ์ช่วง4 ถึง 5 เดือน4 ถึง 5 เดือนนี่ แม่กุ้งจะถ่ายพยาธิเพราะว่าเวลาเฮาเอาเข้าคอก เข้าซ่องยืนเนาะ ถ้าเกิดเพิ่นเป็นสัตว์เฮาได้ผสม เพิ่นจะส่งผลถึงลูกเพิ่นก็คือบ่เฮ็ดให้ลูกเพิ่นมีพยาธิจะไม่ทำให้ลูก เพิ่นมีพยาธิ เฮาก็จัดการไปแต่แม่เพิ่นเลย เวลาเฮาถ่ายพยาธิลูกเพิ่น ช่วง1เดือนครึ่งก็เฮ็ดให้ บ่มีเนาะหรือมีก็ส่วนน้อยส่วนมากถ้าเกิดว่า ผู้ใดที่ไปถ่ายพยาธิลูกหมูแล้วเจอหลายๆเนี่ยก็ สันนิษฐานได้ว่าหนึ่งก็คือเพิ่นบ่ได้ถ่ายพยาธิแม่ แล้วก็ สองก็คือ จังใดล่ะ เพิ่นบ่ได้ถ่ายต่อเนื่องเนาะเพิ่นบ่ได้ถ่ายต่อเนื่องส่งผลไปถึงลูกเพิ่น ส่งผลไปถึงลูกเพิ่นเนาะ มื้อนี้ก็จะพาเพื่อนๆเนาะมาถ่ายพยาธิแม่กุ้งจะถ่ายพยาธิโดยการให้กินเนาะให้กินก็คือนี่เนาะนี่ ของ ป่ามิน อัตราการกินเพิ่นนี่ก็1ซองเนาะต่อหมู90กิโลต่อหมู90กิโล แม่กุ้งก็ จะให้กิน ตัวละ1ซองก็คือ3ซองที่จริงแล้วเพิ่นก็น้ำหนักเพิ่นก็เกินแล้วล่ะแต่ว่าบ่เป็นหยังก็ให้เพิ่นกินแค่ตัวละซองเท่านั้นเนาะ เพราะว่าเฮาก็ถ่ายพยาธิเพิ่นมาตลอดอยู่แล้ว เฮาก็ถ่ายพยาธิเพิ่นมาตลอดอยู่แล้ว สำหรับมี FC เนาะเพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามาถามว่า ควรจะถ่ายพยาธิช่วงใดช่วงอายุเท่าใด แม่กุ้งก็ตอบได้เลยว่าตอบเนาะขอตอบคำถามนี้เนาะเล่าสู่กันฟังใส่คำว่าเล่าสู่กันฟังคือเก่าเนาะเพราะว่า สำหรับผู้ฟาร์มอื่นนี่เพิ่นอาจจะ ถ่ายพยาธิในช่วงเวลาต่างๆแต่ว่าถ้าถามแม่กุ้งนี่แม่กุ้งก็จะตอบในแบบฉบับของแม่กุ้งเนาะก็คือ แม่กุ้งจะถ่ายช่วง หมู1เดือนถึง1เดือนครึ่ง นับจากมือลงขุนเนาะนับจากมือลงขุนผู้ใดจะนับจากมือเกิดมือใดก็อย่าเนาะแต่ว่าแม่กุ้งจะถือจาก วันลงขุนจะนับเป็นวันลงขุนเนาะถ้าเกิดเฮานับจากมือเกิดแม่กุ้งจะถือเป็นเวลาช่วงอนุบาลช่วงอนุบาล บ่ได้นับมืออนุบาลเฮาก็นับมือลงขุนไปเลยคล้ายๆว่าเฮาส่งลูกค้า สมมุติว่าแม่กุ้งอนุบาลให้40มื้อ40วัน พอไปส่งลูกค้า ลูกค้าก็ต้องนับเป็นลงขุนวันที่1ลงขุนวันที่1ก็นับไปเลยเนาะ นับวันลงขุนนับวันลงขุน จะมานับมือเกิดบ่ได้ <laughs> ก็ได้เนาะแต่ว่ามันจะงงต้องวงเล็บไว้พร้อมว่านับจากวันลงขุนเนาะนับจากวันลงขุนก็คือ1เดือนถึง1เดือนครึ่งน้ำหนักลูกหมูก็จะอยู่ประมาณ30 25ถึง30ถึง35กิโลโดยประมาณ อาจจะอยู่ประมาณนี้เนาะสำหรับหมูเดือนครึ่ง ถ้าเกิดหมู เพิ่น จับยานมเร็วหรือหยังแน่ก็จะประมาณ25กิโล แต่ถ้าเกิดหมูเพิ่นได้น้ำหนักแล้ว น้ำหนัก แล้วก็อนุบาลใช้เวลาอนุบาลนาน น้ำหนักลงขุนหลาย ก็จะอยู่ที่30ถึง35กิโลเฮาก็ถ่ายพยาธิสามารถถ่ายพยาธิได้เลยเนาะ แล้วก็ สำหรับเพิ่นก็ถามว่าแบบจะใช้แบบไหนดีเนาะส่วนตัวแม่กุ้งก็ตอบได้เลยว่าแบบไหนก็ได้เนาะแบบไหนก็ได้แต่ก่อนนี้แม่กุ้งจะใช้แบบฉีด ใส่แบบฉีด ก็คือ ตัวละ1ถึง2ซีซีเนาะเฮาต้องอ่านฉลากเพิ่นซะก่อน เอา <laughs> แล้วที่นี่นั่น ปัญหาแบบฉีดนี่ก็คือ ตอนนั้นก็คือแม่กุ้งให้พ่อบ้านเนาะจับแล้วแม่กุ้งเป็นคนฉีด หมู35กิโลนี่ก็จับยากเด้เพราะว่าตอนนั้นคือเฮายังบ่ได้มือยังบ่ได้เร็ว สำหรับมือใหม่จะเป็นการฉีดหมูยากเนาะสำหรับ ถ้าเกิดฉีดในน้ำหนักหมูเยอะ35กิโลน่ะ เฮากับมือก็บ่ได้เร็วพร้อม แม่กุ้งก็เลยเปลี่ยนวิธีมาใช้แบบ ผสมอาหาร ง่ายเนาะออกหลายคือกันออกเยอะเหมือนกันเพราะว่า แม่กุ้งก็ใส่มาโดดแล้วเนาะยี่ห้อนี้ ออกถ้าเกิดมีออกเนาะนอกจากว่าเพิ่นจะไม่มีเนาะไม่มีแม่กุ้ง จะถ่ายพยาธิให้หมูนั่นแม่พันธุ์ในฟาร์มแม่กุ้งก็คือถ่ายตลอด ถ้าเกิดจับลูกยานมแม่กุ้งก็ถ่ายเนาะซองนึงถ่ายเรื่อยๆ จะส่งผลให้ลูกเพิ่นน่ะจะบ่มีพยาธิแล้วเฮ็ดให้ลูกเพิ่นน่ะสมบูรณ์เนาะสมบูรณ์ ถ้าเกิดบ่มีพยาธิลูกหมูเฮาก็กระสดกระใส สดใสไม่มีอันพยาธิ มาแย่งอาหารนะมาแย่งอาหารเดี๋ยวมื้อนี้แม่กุ้งจะพามาเท นี่เนาะผสมอาหารเดี๋ยว ตักอาหารมา3ซองเนาะ3ซอง เทลงไปเลย ยี่ห้อนี้ดีเนาะยี่ห้อนี้ดีแม่กุ้งจะใช้ของยี่ห้อนี้ตลอด บ่ได้เป็นตัวแทนขายเนาะถ้าเกิดอันไหนดีก็มาเล่าสู่กันฟัง สำหรับแม่กุ้งก็คือใช้ดีเนาะใช้ดี เห็นผลถ้าเกิดว่าเพิ่นมี จะออกเนาะ นอกจากว่าเพิ่นจะบ่มี แต่ก่อนนี้แม่กุ้งนั้น เพิ่งใช้เนาะเพิ่งใช้แต่ก่อนนี้แม่กุ้ง บ่ได้ทายพยาธิ ทายอยู่แต่ว่าหาตัวยาที่ดีบ่ได้ พอแม่กุ้งมาทายตัวนี้เนาะช่วงแรกๆลูกหมูเพิ่นน่ะจะออกเนาะจะออกเยอะเนาะจะเป็นพยาธิ อะไรนะที่เขาเรียกกันไส้เดือนบ่ตัวกลมๆนะสีขาวๆ ออกเยอะออกเยอะช่วงแรกๆที่แม่กุ้งทาย แล้วแม่กุ้งก็ซื้อมาไว้ตลอด ซื้อมาไว้ตลอดแล้ว แม่กุ้งจะทายอันนี้แหละเนาะถ้าเกิดเป็นแม่พันธุ์แม่กุ้งจะถ่าย2เวลา สำหรับยาตัวนี้ก็ ไม่แนะนำถ้าเกิดว่าเราจะพร้อมขายสมมุติว่า เราจะ หมู3 เดือนเนาะ คือหยุดเพราะว่าก่อนที่จะเอาไปนำไปเป็นอาหารก็ต้องหยุดยาอันนี้1 เดือนบ่แม่นว่า ถ่ายตลอดอันนี้ก็คือแม่กุ้งน่ะจะถ่าย ให้หมูแม่พันธุ์ที่จะเอาไปเข้าเป็นแม่พันธุ์เนาะ บ่ได้เอาไป รับประทาน <laughs> บ่ได้เอาไปเป็น เนื้อบ่ได้เอาเป็นเนื้อเนาะก็เลยเน้นถ่าย แต่ถ้าถามว่า ถ้าเกิดอยากถ่ายกับถ่ายพยาธินี่คือตอนใดก็คือ1 เดือนครึ่ง1 เดือนครึ่งแล้วเฮาก็เลี้ยงไปถ้าเกิดเฮาอยากถ่ายอีกรอบ2ก็สักประมาณ2 เดือนเนาะลูกหมูอายุ2 ถึง 3 เดือนก็ได้เนาะอีกรอบนึงถ้าเกิดเพิ่นพยาธิหลายเนาะ แล้วช่วง4 เดือนก็คือเฮาได้ขายก็คือ เฮ็ดจั่งใดก็ได้คือคำนวณเวลาว่าถ้าเกิดเฮาจะขายช่วงนี้เฮาต้องขายช่วงใด แต่ส่วนมากนี่แม่กุ้งก็ แค่รอบเดียวเนาะถ้าเกิดหมูขุนถ้าเกิดหมูขุนนี่เห็นบ่ จะเป็นสีขาวๆเฮาก็เทให้เพิ่นกินอยากเทให้เพิ่นกินก่อน เส้นร้อนเส้นแหลนอยากกินแล้ว แต่ว่า จะ ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ หมู อาจจะไม่กิน บ่กินเบิดเลย เพราะว่า แม่กุ้งก็ คิดว่า รสชาติเพิ่นอาจจะบ่แซ่บเนาะ เฮาก็บ่ต้องตักอาหารให้หลายเฮาบ่ต้องตักอาหารให้หลายเพราะว่าเพิ่นจะเคลียร์ เพิ่นจะเคลียร์เพิ่นจะดันเฮาบ่ต้องตักให้หลาย กะเบิ่ง พรุ่งนี้เช้าเนาะให้เพิ่นกินให้เบิด ถ้าเกิดเฮาตักให้หลายเพิ่นจะเคลียร์ไปเคลียร์มา ก็บ่เบิดคือเก่า มื้อนี้ก็พามาถ่ายพยาธิหมูแม่พันธุ์เนาะอายุ4 เดือนที่พร้อมเอาเข้า ซองยืน เดี๋ยวให้เพิ่นได้จัก5 เดือนก่อนจังค่อยเอา เข้า ช่วงนี้ก็คือให้เพิ่นอยู่นี่ไปก่อนเนาะให้เพิ่นกระตุ้นกันพร้อม คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่กุ้งนิภาพร จันทเกตุเรื่องหมูๆ เจอกันคลิปหน้า ผู้ใดที่อยากรู้เรื่องหยังก็คอมเมนต์เข้ามาถามแม่กุ้งใต้คลิปเนาะ ถ้าเกิด แม่กุ้งรู้ เดี๋ยวแม่กุ้งจะ ตอบเนาะตอบในแบบของแม่กุ้งนี่แหละแบบง่ายๆเนาะแบบที่แม่กุ้งเคยเจอมาถ้าแม่กุ้งบ่เคยเจอ หรือแม่กุ้งไม่เคยอ่ะแม่กุ้งก็จะตอบว่าแม่กุ้งยังไม่เคยเจอ <laughs> เพราะว่าเคยมีคอมเมนต์หนึ่งเนาะเพิ่นถามว่าหมูหลังคลอดขาอ่อนแรงนี่ต้องฉีดยาตัวใด อันนี้แม่กุ้งก็บอกเลยว่าแม่กุ้งไม่เคยเจอเคสนี้ <laughs> แม่กุ้งไม่เคยเจอเคสนี้ ก็เลย ให้คำตอบบ่ได้เนาะให้คำตอบบ่ได้อ่ะคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า